คนมาเอา เอาบวบใส่ถุงนะคะ ทุกคนจะเอาไปกรุงเทพให้น้องนะคะ ทุกคนค่ะแพ็คของใส่ถุงค่ะทุกคนค่ะเราขั้นแรก ให้น้องลวกกินกับแจ่วค่ะ มะเขือก็เท่าที่มีเนาะ เท่าที่มีเราก็เอาใส่ถุงนะคะทุกคน อุ๊ยเก็บ ใส่กระรังนะคะ บา <laughs> ก็ได้เยอะอยู่นะคะทุกคนค่ะได้เยอะ เห็นไหมหน่อใหญ่ไหมคะทุกคน หน่อใหญ่มากเลย หน่อไม้ เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะทุกคน เสียมาเก็บสาวอยู่ที่ชุมเพ ขึ้นรถค่ะทุกคน จะพาเอาไปขึ้นรถนะคะ ได้ไม่เยอะค่ะมะเขือ สาวอยู่ที่ชุมเพ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเพชรก็พาทุกคนเนาะ พาทุกค่ะทุกคนค่ะได้ไม่เยอะค่ะ ได้หน่อไม้นะคะ เห็นไหมหน่อใหญ่ไหมคะทุกคน หน่อใหญ่มากเลย หน่อไม้ ทุกคนมาเอา เอาบวบใส่ถุงนะคะทุกคนจะเอาไปกรุงเทพให้น้องนะคะทุกคนค่ะแพ็คของใส่ถุงค่ะทุกคนค่ะเราขั้นแรกค่ะ บวบเนาะ ค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนมาเอา เอาบวบใส่ถุงนะคะทุกคนจะเอาไปกรุงเทพให้น้องนะคะทุกคนค่ะแพ็คของใส่ถุงค่ะทุกคนค่ะเราขั้นแรกสาวอยู่ที่ชุมเพ ค่ะอยู่ประมาณใส่ถุงค่ะทุกคนพากันเอา รีบเนาะรีบ ไม่รีบไปก็ไม่ได้เจอกันนะคะทุกคน รีบรีบป้า เห็นไหมหน่อใหญ่ไหมคะทุกคน หน่อใหญ่มากเลย หน่อไม้ เอาใส่ถุงนี้ แล้วก็จะพาเอาไป รีบเนาะรีบ ไม่รีบไปก็ไม่ได้เจอกันนะคะทุกคน รีบรีบป้า ช่วยกันค่ะทุกคนแพ็คใส่ช่วยกัน ปลูกเอง ดีกว่าเราไปซื้อสาวอยู่ที่ชุมแพ ขึ้นรถค่ะทุกคน จะพาเอาไปขึ้นรถนะคะ ได้ไม่เยอะค่ะมะเขือ ให้น้องลวกกินกับแจ่วค่ะเยอะมากเลยขอบคุณนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณ Facebook นะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะช่วยดูให้จบด้วยนะคะทุกคนค่ะบ๊ายบาย ใส่กระรังนะคะ บา <laughs> ก็ได้เยอะอยู่นะคะทุกคนค่ะได้ยินนะคะทุกคนค่ะ เช้านี้ก็ลืมลืมเข้าสวนเดินไปเก็บให้พี่สาว สาวอยู่ที่ชุมแพ ค่ะ บวบเนาะ ค่ะทุกคนค่ะใช่ ใส่ถุงเสร็จแล้วเราก็ ใส่กระรัง มะเขือก็เท่าที่มีเนาะ เท่าที่มีเราก็เอาใส่ถุงนะคะทุกคน เก็บสาวอยู่ที่ชุมแพ ให้น้องลวกกินกับแจ่วค่ะใช่ ใส่ถุงเสร็จแล้วเราก็ ใส่กระรัง แล้วก็แพ็คหน่อไม้ใส่ถุงก่อนนะคะทุกคน ไม่รู้จะเอาอะไรไปฝากน้องค่ะมีหน่อไม้ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเพชรก็พาทุกคนเนาะ พาทุก เอาใส่ถุงนี้ แล้วก็จะพาเอาไปทุกคนมาเอา เอาบวบใส่ถุงนะคะทุกคนจะเอาไปกรุงเทพให้น้องนะคะทุกคนค่ะแพ็คของใส่ถุงค่ะทุกคนค่ะเราขั้นแรก เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะทุกคน เสียมาเก็บค่ะทุกคนค่ะได้ไม่เยอะค่ะ ไม้นะคะ เห็นไหมหน่อใหญ่ไหมคะทุกคน หน่อใหญ่มากเลย หน่อไม้ ให้น้องลวกกินกับแจ่วค่ะเยอะมากเลยขอบคุณนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณ Facebook นะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะช่วยดูให้จบด้วยนะคะทุกคนค่ะบ๊ายบาย เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะทุกคน เสียมาเก็บช่วยกันค่ะทุกคนแพ็คใส่ช่วยกัน ปลูกเอง ดีกว่าเราไปซื้อ ใส่กระรังนะคะ บา ก็ได้เยอะอยู่นะคะทุกคนค่ะได้เยอะ เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะทุกคน เสียมาเก็บ เห็นไหมหน่อใหญ่ไหมคะทุกคน หน่อใหญ่มากเลย หน่อไม้ ค่ะ บวบเนาะ ค่ะทุกคนค่ะแล้วก็แพ็คหน่อไม้ใส่ถุงก่อนนะคะทุกคน ไม่รู้จะเอาอะไรไปฝากน้องค่ะมีหน่อไม้ ทุกคนมาเอา เอาบวบใส่ถุงนะคะทุกคนจะเอาไปกรุงเทพให้น้องนะคะทุกคนค่ะแพ็คของใส่ถุงค่ะทุกคนค่ะเราขั้นแรก ใส่ถุงเสร็จแล้วเราก็ ใส่กระรัง กินนะคะทุกคนค่ะ เช้านี้ก็ลืมลืมเข้าสวนเดินไปเก็บให้พี่สาว อืมก็ประมาณนี้ค่ะ มะเขือ ใส่กระรังนะคะ บา ก็ได้เยอะอยู่นะคะทุกคนค่ะได้เยอะมากเลยขอบคุณนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณ Facebook นะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะช่วยดูให้จบด้วยนะคะทุกคนค่ะบ๊ายบาย ใส่ถุงเสร็จแล้วเราก็ ใส่กระรัง ใส่ถุงนะคะเพราะว่าต้องไปแบ่งให้ น้องสองสามคนเนาะกินค่ะ ก็ได้อัน เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะทุกคน เสียมาเก็บได้ ใส่ถุงเสร็จแล้วเราก็ ใส่กระรัง มะเขือก็เท่าที่มีเนาะ เท่าที่มีเราก็เอาใส่ถุงนะคะทุกคน อุ๊ยเก็บขึ้นรถค่ะทุกคน จะพาเอาไปขึ้นรถนะคะ ได้ไม่เยอะค่ะมะเขือ ทุกคนมาเอา เอาบวบใส่ถุงนะคะทุกคนจะเอาไปกรุงเทพให้น้อง